สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก นะที่สนใจ นะครับข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองก็เรียนเชิญกันเข้ามาได้นะครับ เชิญนะครับ วันนี้เรามี2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่อง วิเคราะห์ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ทั้งเรื่องดราม่าและก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวน นะครับเรื่องการดำเนินคดีเราจะให้ความรู้ทางกฎหมายในประเด็นเรื่องน้องชมพู่ซึ่งสื่อมวลชนยังให้ความสำคัญอยู่ นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ไปก็หลายช่องอยู่นะครับ นะฮะนะ หลายช่องเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์ไปหลายช่อง นะครับ รวมทั้งช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ ซึ่งปกติก็ไม่เคยมาสัมภาษณ์ผมมานานแล้ว ก็ขอบคุณคุณพุทธอภิวรรณนะครับที่ส่ง นักข่าวมาสัมภาษณ์ถึงบ้านที่รัชดาภิเษก นะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานในคดีน้องชมพู่ ว่าสามารถจะเอาผิดคนร้ายได้หรือไม่ นะครับผมก็ได้นะครับให้สัมภาษณ์ยืนยันหนักแน่นนะครับว่า พยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ นะครับในคดีน้องชมพู่ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ทำการตรวจพิสูจน์นั้น นะมั่นใจ 100% ว่าสามารถ เอาผิดคนร้ายได้ 100% เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังแม่น้องชมพู่ถ้าฟังอยู่ก็ขอให้มั่นใจครับ นะครับขอให้มั่นใจ 100% ว่าพยานหลักฐานนั้นสามารถเอาผิดคนร้ายได้ 100% นะครับแต่สิ่งที่ผมพูดมานี่ก็ไม่ได้หมายความว่าลุงพลเนี่ยนะเป็นผู้ กระทำความผิดในคดีนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่า นะครับเชื่อว่าพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย สามารถเอาผิดคนร้ายได้ 100% ส่วนคนร้ายตัวจริงจะคือนายลุงพลหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นหน้าที่ของศาลเป็นผู้ตัดสิน เราก็จะไม่ก้าวร่วมการตัดสินเพราะตอนนี้ก็ถือว่านายลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่พยานหลักฐานของตำรวจนั้นเป็นพยานหลักฐานที่มีคุณค่าเชิงพิสูจน์เป็นนิติวิทยาศาสตร์ ใครถ้าเรียนจบกฎหมายมาเป็นทนายความทุกคนทราบดีครับ ว่านิติวิทยาศาสตร์นี้สำคัญที่สุด นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นทนายโจทก์ทนายจำเลยเนี่ย นะถ้านิติวิทยาศาสตร์มันชัดเจนแล้วมันก็จบแล้วเราไม่ต้องเอาพยานบุคคลไม่ต้องเอาพยานแวดล้อมไม่ต้องเอาอะไรมาประกอบแล้ว มาเพราะตัวมันเองมันบอกอะไรต่างๆชัดเจน นะครับชัดเจนทุกอย่างไม่ต้องเอาพยานบุคคลประจักษ์พยานอะไรเอามาประกอบอะไรต่างๆไม่ต้องครับ ไม่ว่าในอเมริกาในอังกฤษในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ในประเทศไทย มีคดีดังๆเยอะเช่นคดีวางยาพิษ ไม่มีประจักษ์พยานเลยนะครับคนตายไป4คน นะคนบาดเจ็บเพราะโดนวางยาพิษนะครับ อันนั้นศาลญี่ปุ่นก็ตัดสินลงโทษครับผู้หญิงคนที่มาทำกับข้าวเลี้ยงพี่น้องประชาชน นะครับก็ไม่มีประจักษ์พยานครับเพราะฉะนั้นมั่นใจ 100% แม่น้องชมพู่นั่งฟังอยู่นะครับหรือใครรู้จักแม่น้องชมพู่ช่วย แชร์เพจทนายคลายทุกข์ไปแล้วก็ให้แม่น้องชมพู่ฟังทุกวันแม่น้องชมพู่จะได้มีกำลังใจ นะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีแต่ผมเป็นสื่อมวลชนเขาเรียกว่าเป็นสื่อทางโซเชียล ก็ขออนุญาต ใช้ความรู้ทางกฎหมายที่เรียนจบกฎหมายมานะเป็นทนายความมา36 ปีเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็วิเคราะห์ข้อกฎหมายตามพยานหลักฐานตามข้อกฎหมาย นะใครที่ฟังอยู่ช่วยแชร์ไปถึงแม่น้องชมพู่ ให้ฟังรายการผมทุกวันและแม่น้องชมพู่จะมีกำลังใจ นะครับมีกำลังใจแม่น้องชมพู่อย่าไปติดตามข่าวสาร ที่ฟังแล้วมันหดหู่ใจ นะครับเชื่อผมนะครับตอนนี้แม่น้องชมพู่เนี่ยกำลังใจสำคัญที่สุด นะครับนะ ผมเองขอส่งกำลังใจไปถึงแม่น้องชมพู่ในฐานะเป็นสื่อมวลชนที่เรียนจบกฎหมายเป็นสื่อออนไลน์นะที่เป็นทนายความ นะครับแต่ปฏิบัติหน้าที่สื่อออนไลน์หรืออินฟลูเอนเซอร์ ซึ่งมีผู้ติดตามเป็นจำนวนนับล้านคนของผมล้านกว่าคนนะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok เนี่ย นะครับล้าน 4 ล้าน 5เยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจถึงน้องชมพู่ และผมต้องขอขอบพระคุณสถานีโทรทัศน์ทุกช่องนะครับ ตั้งแต่ช่อง 3คุณสรยุทธ์พูดได้ดีมาก คำพูดของสรยุทธ์คดีน้องชมพู่นะครับ ถือเป็นการเริ่มต้น ของการเป็นสื่อมวลชนที่ดีครับบอกว่าผมไม่คิดเลยว่า นะปรากฏการณ์จะแบบนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทยคดีน้องชมพู่ นะผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมแต่กลายเป็นเซเลบคดีฆาตกรรม นะครับสังคมไปยกย่องกันนะครับมี FC มีอะไรต่างๆนะมีพื้นที่สื่อ นะครับสื่อให้ความสนใจอันนี้คือคำพูดของคุณสรยุทธ์ที่ผมสรุปคร่าวๆมานะถ้าไม่ตรงข้อเท็จจริงก็ต้องกราบขอโทษคุณสรยุทธ์ด้วย นะครับ นะฮะก็ถือว่าคุณสรยุทธ์ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนนะครับว่านะครับแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า ผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมแต่กลายเป็นเซเลบ คดีฆาตกรรม นะครับกลายเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นอะไรต่างๆเป็นที่นิยมมีคนติดตามจำนวนมาก มีคนให้กำลังใจจำนวนมากเป็นเรื่องแบบนี้ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยอันนี้จากช่อง 3แล้วก็คนต่อมาคุณหนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแส นะครับ ก็พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าคดีนี้เราจะต้องให้กำลังใจ นะครับกับผู้สูญเสียนะครับ เราจะต้องมีพื้นที่ให้กับผู้สูญเสีย นะครับนี่ก็หนุ่มกรรชัยนะครับ เราต้องให้พื้นที่กับผู้สูญเสีย นะครับอย่าให้แม่น้องชมพู่หมดกำลังใจนะฝากแชร์ไปถึงแม่น้องชมพู่ แชร์ไปด้วยนะครับฝากด้วยนะครับต้องมีกำลังใจนะครับสื่อมวลชนทุกช่องสื่อหลัก นะครับช่องอมรินทร์ทีวีก็เหมือนกัน นะต้องขอบคุณพุทธอภิวรรณ ปกติผมไม่เคยชมพุทธอภิวรรณนะครับ นะแต่ช่วงนี้นะครับก็บอกเลยนะครับก็ชมพุทธอภิวรรณนะครับ ในฐานะอดีตผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับ นะการแสดงที่ทำให้นายชัยพลโด่งดังมาถึงขนาดนี้ นะก็ต้องบอกว่าฝีมือคุณพุทธล้วนๆช่องอมรินทร์ นะครับจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นเซเลบนี่ก็ผลงานคุณพุทธะแต่วันนี้นะครับช่องอมรินทร์34นี่ก็ ทุบโต๊ะข่าวนะครับ แล้วก็ทุบเต็มที่เลยนะครับนะทุบผู้ต้องหาเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็กราบขอบพระคุณคุณพุทธะนะครับช่องอมรินทร์นะครับที่นำเสนอข่าวให้พื้นที่กับน้องชมพู่ และก็พยายามทำวิถีทางนะครับนำเสนอข้อมูลข่าวสาร นะที่เป็นประโยชน์กับผู้สูญเสียเช่น นำเสนอเกี่ยวกับประจักษ์พยานเกี่ยวกับพยานสำคัญ ที่มัดตัว นะครับผู้ต้องหาอันนี้ต้องขอบพระคุณคุณพุทธะอย่างยิ่งนำเสนอซ้ำๆย้ำๆให้แม่น้องชมพู่ผู้สูญเสียมีจุดยืนต้องขอบคุณอมรินทร์ทีวี นะครับแล้วก็ขอบคุณอมรินทร์ทีวีที่นำเกี่ยวกับเรื่อง นะไอ้เครื่องที่ฉายแสงนะครับนะไอ้เกี่ยวกับเรื่องการตรวจพิสูจน์ขนและเส้นผมมานำเสนอแบบต่อเนื่อง นะนำเสนอเครื่องมือความน่าเชื่อถือการตรวจพิสูจน์นำเสนอผู้เชี่ยวชาญ นะจนมี จนทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นใจแม่น้องชมพู่ ซึ่งเป็นผู้สูญเสียมากกว่าเห็นใจผู้ต้องหา อันนี้ต้องขอบคุณอมรินทร์ทีวีนะครับที่ทำหน้าที่แบบนำเสนอมันทุกวันเลยครับเป็นซีรีส์เลยครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณและเมื่อวานนี้ก็มาสัมภาษณ์ผมก็ตอกย้ำครับ นะตอกย้ำตอกฝาโลงเข้าไปนะว่า เครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่อมรินทร์ทีวีนำเสนอนั้นมีความน่าเชื่อถือมีความแม่นยำเกือบ 100% เพราะฉะนั้นแม่น้องชมพู่ฟังอยู่ให้มั่นใจได้ว่า นะครับให้มั่นใจนะครับ ว่าไม่มีปัญหาครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนทุกช่องพยายามช่วยรวมถึงช่อง 8 ช่อง 8นี่นะครับเขาก็นำเสนอนะครับให้พื้นที่กับผู้สูญเสียเป็นอย่างยิ่ง นะครับและนำเสนอนะครับให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นลงมากำกับดูแลเองแถลงข่าวเองขอให้มั่นใจ เอาตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประกัน นะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนนะครับในคดีนี้ล้วนเป็นบุคคลมีชื่อเสียงทั้งนั้นเป็นคนเก่งๆมั่นใจว่าการรวบรวมพยานหลักฐานนั้น เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายสามารถเอาผิดคนร้ายได้ นะครับขอให้แม่น้องชมพู่มั่นใจพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งส่วนกลางและที่มุกดาหาร ขอให้มั่นใจครับ เรื่องการแสวงหาข้อเท็จจริงในคดีนี้โดยตำรวจนักสืบทั้งหลายนะครับฝ่ายสืบสวนทั้งส่วนกลางและ ที่มุกดาหารนั้น ได้ร่วมมือร่วมใจทำงานทุ่มเทกันเต็มที่ รวบรวมพยานหลักฐานทั้งนิติวิทยาศาสตร์พยานวัตถุพยานบุคคล นะพยานเอกสาร และก็ความเห็นผู้เชี่ยวชาญเครื่องจับเท็จ ได้ดำเนินการเต็มที่ นะครับขอให้แม่น้องชมพู่มั่นใจว่าสามารถเอาผิดคนร้ายได้ ส่วนคนร้ายในคดีนี้ จะคือลุงพลหรือไม่ต้องรอให้ศาลตัดสินผมขอเว้นวรรคไว้ก่อนเพราะชั้นนี้นายชัยพลยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะศาลยังไม่ตัดสินแต่ขอให้มั่นใจได้ว่า นะ ทั้งตำรวจ นะครับทั้งสื่อมวลชนช่องหลัก นะเปิดพื้นที่ให้กับ แม่น้องชมพู่เต็มที่และเป็นกำลังใจให้ตำรวจในการค้นหาความจริงเอาผิดคนร้ายให้ได้ นะครับ ให้มั่นใจครับ อย่าร้องไห้อย่าเสียใจ นะครับผมติดตามข่าวเมื่อเช้านี้นะครับดูจากเดลินิวส์ดูจากหลายๆช่องบอกว่า แม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์สื่อหลายๆช่องนะครับบอกว่ารู้สึกท้อใจ นะคราวที่แล้วก็มีทนายความ ไปคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวก็แพ้คดีเข้าไปแล้วว่านะศาลอนุญาตให้ประกันตัวก็เลยรู้สึกว่าหดหู่รู้สึกว่าตัวเองมีอันตราย จะต้องไปติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน นะครับรู้สึกหดหู่เหมือนกับว่า น้องชมพู่จะต้องตายฟรี นะครับฟังแล้วมันเศร้าครับ นะครับผมดูแล้วเศร้านะครับไม่น่าเชื่อนะเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทย เราต้องมีที่ยืนให้กับผู้สูญเสีย นะครับเราไม่ใช่ว่าสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อหลัก นะหรือสื่อออนไลน์ต้องมีที่ยืนให้กับผู้สูญเสีย นะทุกวันนี้แม่น้องชมพู่มองว่าเขาแทบไม่มีที่ยืน บนจอมือถือหรือจอทีวี นะครับเพราะว่าแพ้ทางสื่อ นะครับทำให้รู้สึกหดหู่ ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกมาก็ฉลองกันใหญ่เลย นะฉลองกันใหญ่เลย นะครับนะฉลองกันใหญ่เลยนะครับ นะเป็นข่าวใหญ่โตเลยนะครับมีแต่ข่าวของ ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว แล้วก็ฉลองกันใหญ่ FC ฉลองกันใหญ่เลย นะข่าวแม่น้องชมพู่ น้อยลง แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องชมพู่ นะครับเธอ ไม่มีพื้นที่สื่อไม่สามารถตอบโต้อะไรต่างๆเขาเรียกว่าแพ้ทาง นะ พื้นที่สื่อบนจอมือถือและจอโทรทัศน์ นะครับเธอก็รู้สึกเศร้าหมองว่าเอ๊ะ ผู้ต้องหา คดีพรากเด็ก ได้รับการปล่อยตัวทำไมมีการมอบช่อดอกไม้มีการฉลองกันโอ้โหฉลองกันเต็มที่ นะครับและ ก็มีการพูดจากันคนที่สนับสนุนผู้ต้องหาทั้งหลาย นะทีมงานผู้ต้องหาก็โอ้โหบอกเลยครับออกมาพูดเลยครับออกจากศาลปุ๊บให้สัมภาษณ์เลยครับพยานหลักฐานเป็นไง อ่อนไม่สามารถเอาผิด ผู้ต้องหาได้ นะครับแล้วจะมีการดำเนินคดีกับตำรวจที่ทำคดีนี้ จะไปร้องเรียนนายศิระประธานกรรมาธิการกฎหมายคือมันเหมือนกับว่าอะไร มันกลายเป็นว่าหนึ่งได้รับการประกันตัวเนาะพี่พ่อ แม่น้องชมพู่ก็เครียด ต่อมาออกมาปุ๊บ ฝ่ายกองเชียร์ผู้ต้องหาก็แถลงข่าวจะดำเนินคดีกับตำรวจโอ้โหมันยังไงเนี่ย มัน คือแม่น้องชมพู่รู้สึกสิ้นหวังเดี๋ยวจะไปร้องประธานศิระเจนจาคะอีก มีพื้นที่สำหรับผู้ต้องหาเต็มไปหมดเลย นะครับนะผู้ต้องหามีพื้นที่เต็มไปหมดเลยข่าวเคอออกมาโอ้โหฉลองกันใหญ่ นะกองเชียร์บอกเอาผิดไม่ได้ผู้ต้องหานะหลุดแน่ไปถึงอัยการก็สั่งไม่ฟ้องโอ้โหผมว่าดูแล้ว คือเธอเนี่ยตอนนี้เธอเดียวดายเลยนะครับถึงขนาดนะครับ ต้องชมเลยนะครับว่าทนายความของแม่น้องชมพู่ออกมาชมทนายความของผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับว่าเป็นคนเก่งมาก นะเป็นคนเก่งมากครับ นะก็เท่ากับว่าเป็นไง ผู้ต้องหาในคดีนี้ก็ต้องหลุดคดีแม่น้องชมพู่ก็ต้องเป็นไงลูกเขาต้องตายฟรีหรือเปล่าแม่น้องชมพู่กำลังส่งสารมายังสื่อมวลชน เขาอยากจะหาทนายเก่งๆไปสู้รบไปปรบมือกับทนายความของลุงพลซึ่งเก่งมาก สามารถ ออกทีวี มีพื้นที่สื่อพาลุงพลไปมอบตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขากลับนั่งฮอมาแล้วก็ถ่ายรูปบนฮอมาลง นะ บน เรียกอะไร บนข่าวบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับแล้วออกมาก็มีนักข่าวจำนวนมากมารอแถลงข่าวแล้วก็นำเสนอข่าวตลอดเวลาลุงพลก็เป็นไงมีคนมาบายสีสู่ขวัญ นะเขาบอกว่าทนายความของ ผู้ต้องหาเก่งมาก นะ เท่ากับว่าแม่น้องชมพู่กำลังบอกว่าวันนี้ลูกเขาต้องตายฟรี นะครับเขากำลังหาทนายความเก่งๆมาช่วยในคดีนี้ นะครับก็ใครที่เป็นทนายความเก่งๆก็ลองไปช่วยน้องชมพู่นะฮะ คงไม่ใช่ผมนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่ทนายเก่งผมมันทนายแก่ นะครับมีผู้สื่อข่าวก็ถามว่าทนายคนไหนที่เก่งๆสามารถจะไปสู้รบปรบมือกับทนายความลุงพลซึ่งเก่งมาก เป็นข่าวทุกวัน จะทำอะไรก็เป็นข่าวนะจะไปทางไหนทางไหนก็ต้องแจ้งหมายข่าวว่าวันนี้ตอนนี้ผมจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมไปอยู่ประตูใหญ่ประตูเล็กนี่ผมกำลังจะออกจากศาลแล้วนะครับนะเขามีกลุ่มไลน์ผู้สื่อข่าวไปไหนมาไหนนะทนายความผู้ต้องหาเป็นข่าวมีพื้นที่ตลอด นะครับใครที่มีความรู้ความสามารถที่จะไปสู้รบปรบมือบนหน้าจอมือถือบนโซเชียลแล้วก็ไปออกทีวีที่จะไปโต้กับทนายความ ลุงพลมีไหมครับถ้าใครมีความสามารถก็ลองไปช่วย แม่น้องชมพู่ตอนนี้คือแพ้ทางสื่อ เมื่อสักครู่นี้ผมได้มีโอกาสได้คุยกับ นะหัวหน้า กองบรรณาธิการข่าวสถานีโทรทัศน์ นะครับนะโทรศัพท์มามีอยู่ 2-3 คนนะครับก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยเขาบอกว่าตอนนี้ น้องชมพู่ต้องเร่งหา นักกฎหมายทนายความที่สามารถจะมาตอบโต้ทางสื่อสังคมออนไลน์และก็สื่อทีวี เพื่อตอบโต้กับทนายความของนะผู้ต้องหาเนี่ยก็คือทนายความลุงพลได้เพราะ เขาแจ้งหมายข่าวตลอด เดี๋ยววันอังคารไปพบศิระ นะตอนบ่ายต้อง อัด YouTube อะไรต่างๆวันนั้นวันนี้ต้องไปที่นี่มันกลายว่า มีพื้นที่สื่อตลอดเลยนะฝ่ายผู้ต้องหา แต่ฝ่ายผู้สูญเสียผู้เสียหายไม่มีพื้นที่สื่อไม่มีนักกฎหมายทนายความเนี่ยออกมาเป็นปากเป็นเสียง เพื่อ balance ข่าวได้เลยอันนี้คือเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแม่น้องชมพู่ นะ ผมก็ฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นนักเล่าข่าวทางโซเชียลมีเดียก็นะก็จะพยายามที่จะเขาเรียกอะไร นำเสนอข่าวแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่น้องชมพู่ตลอดเวลาใครมีโอกาสก็แชร์ไปถึงแม่น้องชมพู่ นะครับว่าผมเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาและมั่นใจว่าตำรวจเอาผิดคนร้ายได้ ส่วนคนร้ายในคดีนี้จะใช่ลุงพลหรือไม่ก็ต้องรอตัดศาลตัดสินในชั้นนี้ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ช่อง 8 ช่องอมรินทร์ช่องไทยรัฐ ช่อง 3 นะ ช่อง PPTV นะครับแล้วก็ช่องวัน สถานีโทรทัศน์ช่องหลักๆนะครับต้องเปิดพื้นที่สื่อให้กับผู้สูญเสียเยอะๆ ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยไม่ต้องเปิดพื้นที่เยอะ นะครับ ไม่ต้องเปิดพื้นที่เยอะ นะเดี๋ยวสังคมมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยผู้ต้องหามีทนายความเก่ง นะ ยังไงไงก็หลุดคดี นะทำอะไรผู้ต้องหาไม่ได้สังคมจะกลายเป็นอย่างนั้นเพราะทนายเขาเก่งผู้ต้องหาก็ต้องหลุดคดี นะครับตอนนี้ก็เกิดคำถามในโซเชียลแล้วเฮ้ย ลุงพลจะหลุดคดีหรือไม่ ทนายเขาเก่งนะโอ้นี่ตอนนี้ประเด็นนี้กำลังมาแล้วครับว่าทนายเก่งผู้ต้องหาหลุดคดีใช่หรือไม่ นะครับ มันเริ่มเป็นอย่างนั้นนะครับ เริ่มเป็นอย่างนั้นแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่น้องชมพู่ลูกจะตายฟรีหรือเปล่า นะตำรวจจะโดนฝ่ายผู้ต้องหาแจ้งความกลับไหมเพราะว่าทนายความผู้ต้องหาแถลงข่าวทำนองว่าจะมีการดำเนินคดีกับตำรวจอะไรเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ย นะความเป็นธรรม แม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้ ผู้ต้องหาก็หลุดคดีตำรวจจะโดนดำเนินคดีกลับ นะฝ่ายผู้ต้องหานู่นเนี่ยพูดไปถึงผบ.ตร.นี่จะรอดหรือเปล่าเนี่ยนะตั้งคำถามแบบโอ้โห นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังเกิดในวันนี้และสื่อมวลชนถามผม ผมก็จะเอาสั้นๆย่อๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่นะครับก็ฝากแชร์ไปด้วย แชร์ให้ถึงแม่น้องชมพู่ นะครับนะว่านะครับว่า สู้ต่อไปครับ นะแต่ไปหาคนที่มาสู้รบปรบมือทางสื่อมันจะได้มีพื้นที่สื่อตอนนี้มันแพ้ทางสื่อ แต่ในชั้นศาลไม่ต้องห่วงครับมีตำรวจ นะครับนะมีตำรวจช่วยเหลือมีอัยการจังหวัดมุกดาหาร เป็นที่พึ่งของประชาชนได้เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับทนายอัยการ 2-3 คน ที่รู้จักกันเขาบอกไม่ต้องห่วงแล้วครับอัยการมุกดาหารสำนักงานอัยการสูงสุด นะครับจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ต้องหาได้ให้สร้างความมั่นใจให้กับ แม่น้องชมพู่ได้อย่าง 100% อัยการในฐานะทนายแผ่นดินจะทำหน้าที่เต็มที่ ในชั้นศาลแม่น้องชมพู่ไม่ต้องห่วงมีอัยการ นะครับมีอัยการคอยดูแลอยู่ นะท่านอัยการจังหวัด นะเป็นคนดีนะท่านอัยการสูงสุดพร้อมที่จะดูแลนะครับไม่ต้องห่วงครับและในชั้นสอบสวนมีตำรวจมีท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข นะครับคุมคดีมาตั้งแต่สมัยเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะฉะนั้นเรื่องกระบวนการในศาลไม่ต้องห่วงครับ เท่าที่ผมฟังมานะครับพยานหลักฐานของตำรวจชัดเจนครับที่จะเอาผิดคนร้ายส่วนคนร้ายจะใช่ลุงพลหรือไม่ต้องรอศาลตัดสิน ส่วนของผู้ต้องหาเท่าที่ผมติดตามข่าวนะครับ ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับว่าผู้ต้องหานั้นจะเอาพยานหลักฐานอะไรมาหักล้างนะครับนะแต่ที่ผมเห็นก็คือการให้สัมภาษณ์ การตั้งคำถามไปยังตำรวจการตั้งคำถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ามีพยาน มีประจักษ์พยานเห็นไหม นิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์อะไรได้จริงไหมก็แล้วก็อ้างฐานที่อยู่ ผมยังไม่เห็นเลยนะครับว่า ฝ่ายผู้ต้องหาลุงพลเนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรไปหักล้างกับพยานหลักฐานของตำรวจและพยานหลักฐานของตำรวจเขาปกปิดเป็นความลับ นะผู้ต้องหาหรือ นักกฎหมายของผู้ต้องหาไม่สามารถไปอ่านสำนวนได้ พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ไม่มีใครไปอ่านสำนวนของพนักงานสอบสวนได้ถ้ามีการปล่อยสำนวนรั่วตำรวจจะต้องถูกดำเนินคดีข้อหาค้าสำนวน นะและผมเชื่อว่าคดีนี้นะครับจะไม่มีการวิ่งเต้นล้มคดี นะครับจะวิ่งเต้นล้มคดีไม่ได้ หลายๆคนอาจจะตกอกตกใจว่าคดีใหญ่ๆแบบนี้ นะจะมีการวิ่งเต้นล้มคดีไหม นะครับมันก็มีข่าวลือแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าเรายังไม่มีข้อมูลการวิ่งเต้นล้มคดีนี้ นะวิ่งเต้นข่มขู่พยานวิ่งเต้นทำพยานหลักฐานเท็จนะ ปลอมเอกสารในคดีนี้เรายังไม่มีแต่คดีอื่นๆมันมีนะครับ นะครับฝ่ายผู้ต้องหามีการใช้เอกสารปลอมไปใช้ในศาลมี ฝ่ายผู้ต้องหามีการนำสืบเท็จมี นะครับคดีอื่นๆมีนะครับ นะมีทนายความมีอะไรโดนดำเนินคดีโดนออกหมายจับเกี่ยวกับเรื่อง คดีปลอมเอกสารแล้วก็นำสืบเท็จ ในคดียาเสพติดมีนะครับคดีอื่นๆมีแต่คดีนี้เรายังไม่ได้ข่าวเรื่องการวิ่งเต้น นะ หรือเอาเงินไปวิ่งเต้นอัยการอะไรต่างๆคดีนี้ยังไม่มีแต่คดีอื่นๆมีนะครับ ที่ผู้ต้องหาหรือว่าทนายความถูกกล่าวหาว่าเอาเงินไปใช้ในการวิ่งเต้นอัยการวิ่งเต้นตำรวจวิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้มันเคยมีนะครับแล้วก็คดีอื่นๆเช่นคดีภาษี นะครับเนี่ยกำลังเป็นข่าวใหญ่นี่ก็เหมือนกันก็คู่ความนะครับจำเลยถูกกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งเต้น นะผู้พิพากษาซึ่ง ศาลฎีกาหรือว่าเลขาธิการศาลก็บอกแล้วไม่มีการวิ่งเต้นเพราะนั้นก็ต้องระวังนะครับ ใครเป็นคู่ความระวังนะมันอาจจะมีนักกฎหมายทนายความบางคนเนี่ยที่ชอบวิ่งเต้นตำรวจวิ่งเต้นอัยการ นะครับ นะครับก็ต้องระมัดระวังว่าเนี่ยหลายๆคนก็ถามว่าจะมีการวิ่งมีการเต้นอะไรไหม คดีนี้จะมีการใช้เอกสารปลอมไหม นะครับนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทนายความบางคนก็โดนศาลออกหมายจับ นะโดนศาลออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาในคดีปลอมเอกสารและนำสืบเท็จ ในคดียาเสพติด นะถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นใครนะครับพี่น้องประชาชนก็ลองเข้าไปดูกันเข้าไปใน YouTube นะลองพิมพ์คำที่ว่าทนายความวิ่งเต้น ทนายความปลอมเอกสารทนายความ นำสืบเท็จอะไรต่างๆนะลองเข้าไปดูใน Google ลองเข้าไปดูใน YouTube เนี่ยจะมี แต่ผมเชื่อนะครับว่าคดีนี้นะครับวิ่งเต้นไม่ได้ผบ.ตร.คงไม่ยอมอัยการสูงสุดคงไม่ยอมเพราะฉะนั้น สบายใจได้วิ่งเต้นไม่ได้ครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะมีความเชี่ยวชาญในการวิ่งเต้นรู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ถ่ายรูปคู่กับนายพล นะไปไหนมาไหนเนี่ยหน้าจอโทรศัพท์นี่นะจะมีถ่ายรูปคู่กับนายพลเลยไปไหนมาไหนเนี่ยนะจะอ้างนายพล นะครับ นายพลตำรวจใหญ่คนดังอะไรต่างๆก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการวิ่งเต้นถ้าปรากฏมีข่าวเรื่องการวิ่งเต้นเราบอกผมเลยครับ นะเดี๋ยวผมจะแฉเลย และผมไม่เชื่อแล้วว่าคดีนี้จะมีการค้าสำนวน และไม่เชื่อนะครับว่า ฝ่ายผู้ต้องหาจะไปอ่านสำนวนของตำรวจได้ จะไปรู้รายละเอียดแม้กระทั่งการยื่นคำร้องขอออกหมายจับว่าเขามีหลักฐานอะไรบ้างไปขอออกหมายจับไม่มีทางนะครับ นะครับถ้าใครวิ่งเต้นในคดีนี้นะครับผมจะแฉครับแต่ที่ผ่านมามันมีครับ ทนายความ ถูกแจ้งความว่า นะเป็นคนกลางเรียกรับสินบนมีครับ ส่วนจะเป็นทนายความคนไหนนะพี่น้องประชาชนอยากรู้ไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจจ้างว่าความเนี่ยก็เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายความวิ่งเต้นล้มคดี นะครับลองเข้าไปดูนะหรือทนายความกลายเป็นผู้ต้องหาอะไรต่างๆเนี่ย นะเป็นทนายความคนไหนอย่างไรก็ลองไปสืบไปค้นดู เวลาท่านจะจ้างทนายว่าความท่านต้องดูว่าประวัติเป็นอย่างไร นะครับประวัติเป็นอย่างไรประวัติทนายความนี่สำคัญ นะมีทนายความคนไหนบ้าง นะเคยโดนออกหมายจับ นะเคยโดนจับกุมเคยอะไรต่างๆเนี่ยลองเข้าไปดูครับ นะนี่ก็เป็นข้อคิดในการจ้างทนายความนะครับทนายความในประเทศไทยมีตั้งเท่าไหร่ละ70,000 กว่าคน ถ้าเราจะจ้างทนายเราก็เอาคนที่ประวัติดีๆไม่ใช่ประวัติโดนออกหมายจับ คดีปลอมเอกสารนะ โดนออกหมายจับหรือเป็นผู้ต้องหาคดีอะไรนำสืบเท็จในคดียาเสพติด นะถูกแจ้งความดำเนินคดี นะเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ นะเป็นคนกลางเรียกรับสินบนเนี่ยเราไปดู ลองเข้าไปดูใน Google ใน YouTube ดูซิว่าใครบ้างที่เป็นแบบนั้น แล้วถ้าจะจ้างจะอะไรต่างๆก็พิจารณาให้ดีก็ฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้แม่น้องชมพู่ติดตามรายการอาจารย์เดชาทุกวันแม่น้องชมพู่จะมีกำลังใจ นะครับแล้วก็ขอให้แม่น้องชมพู่หาทนายความเก่งๆมาช่วยเหลือคดีนี้ได้เร็วๆแล้วก็ต้องเลือกทนายความที่สามารถต่อสู้บนหน้าจอมือถือและทีวีได้ พอฝ่ายลุงพล เดินเกมอะไรบนสื่อปุ๊บต้องตอบโต้เลย